สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับไบค์ครับที่ช่องไบรท์ฟอร์ดปทุมนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ หก ปีซ้อนนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมกับ Ford Ranger นะครับ XLT นะครับเป็นกระบะ Ranger รุ่นที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับส่วนตัวเกียร์ manual เนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้นะครับตกแต่งในสไตล์ Wide Body อีกแล้วนะครับล้อ ยี่สิบ นะครับอัปเกรดช่วงล่างเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปบ้างครับตามมาดูครับ เรามาเริ่มจากด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็ติดให้เป็นตัว front อะคริลิก Ranger สีดำเงานะครับเดิมๆจากโรงงานมายังไม่มีนะครับอันนี้ก็ติดแถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับตัวกระจังจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบเต็มช่องแบบนี้นะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการสีขาวหรือสีส้มนะครับเช่นเดียวกันกับตัว front นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยลูกค้าก็สามารถสั่งทำสีได้นะครับ ตัวชุดหน้านะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะมาพร้อมกับไฟ Daytime ตัว C นะครับให้แสงสีขาวนะครับเป็นไฟ Daytime Running นะครับ ตัวไฟตัดหมอกแบบ ห้า ดวงนะครับอันนี้เป็นสเต็ปไฟหรี่นะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับนี่จะเป็นไฟตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบอเมริกานะครับตรงกันแคลงตรงกลางนะครับก็เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับลูกค้าสามารถสั่งทำสีเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็อัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้า Mustang นะครับเดิมๆจากโรงงานมาจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วนะครับสำหรับ XLT นะครับ มีระบบปิดเปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาด้วยนะครับคันนี้ก็อัปเกรดให้เพิ่มเติมอีกนะครับก็จะเป็นตัวไฟ Mustang นะครับใส่ครีบฉลามสามครีบด้านในไปนะครับตัวไฟ Daytime Running ด้านล่างนะครับตัวลูกแก้วใส่ให้เป็นตัวไฟสีฟ้าแบบ Blue Eye นะครับวงแหวนด้านนอกเราใส่ให้เป็นตัวทรงสี่เหลี่ยมนะครับอัปเกรดให้เป็นไฟหน้า Mustang แบบเต็มระบบนะครับด้านข้างตัวรถนะครับก็ติดให้เป็นตัวชุด Wide Body Kit นะครับจะเป็นแก้มข้างสองข้างที่เราเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้จะยื่นออกมาจากตัวรถเดิมประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับจะทำให้ตัวรถมีมิตินะครับกว้างมากขึ้นนะครับใหญ่มากขึ้นนะครับดูดูด้านบึกบึนมากขึ้นนะครับให้อารมณ์ประมาณ Raptor นะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับมาในชุดเดียวกันนะครับเป็นแบบดำด้านนะครับแบบเรียบแบบนี้นะครับตัวครีบด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะครับในเซต Wide Body ตัวนี้นะครับก็เป็นชุด Wide Body นะครับที่จะติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับลงมาดูล้อแม็กนะครับเดิมๆจากโรงงานเนี่ย XLT เนี่ยจะมาพร้อมกับแม็กสิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้แล้วก็อัปเกรดให้เป็นแม็กยี่สิบนะครับออฟเซตอยู่ที่ลบสี่สิบสี่นะครับตัวนี้เป็นแม็กของ Force นะครับ ตัวแม็กจะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับกริบเงินแบบนี้นะครับจะมาพร้อมกับยางมัดนะครับตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะครับขนาดยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ ดอกยางก็จะหนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ คันนี้ก็อัปเกรดช่วงล่างเพิ่มเติมให้ไปด้วยนะครับเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นตัวของ Profender นะครับ ยกให้ด้วย สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนโช้คเป็นของตัว Profender Monotube สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นสเต็ปช่วงล่างที่ทำให้ลูกค้าไปด้วยนะครับคันนี้ ติดกันสาดเพิ่มเติมให้ไปนะครับ สี่ ชิ้นนะครับ ตัวฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับคันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของตัวฟิล์มได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ ติดชุดครอบเบ้ารองมือเปิด Ranger ให้ไปนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ฟอนต์ Ranger สีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในการกันรอยตัวรถนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นลงนะครับ ตรงนี้จะได้ไม่เป็นตัวรอยขนแมวรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ ช่วยปกป้องสีรถนะครับบันไดข้างของเดิมจากโรงงานนะครับ แข็งแรงมากๆอยู่แล้วครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลนะครับสำหรับบันไดข้างเดิมนะครับ ส่วนตัวกระบะท้ายนะครับ คันนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์เป็นตัว Ranger สีเทานะครับ อันนี้ลูกค้าออกแบบมาเองนะครับว่าเลือกลายแบบนี้นะครับ เลือกสีแบบนี้ก็จัดให้ได้นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์เราสามารถออกแบบนะครับ custom ได้เลยครับ แค่ลูกค้าแจ้งมาครับ เดี๋ยวเราก็จัดให้นะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ คันนี้จะเป็นตัวโคมสีดำนะครับ เปลี่ยนให้ไปนะครับ จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบตัว J นะครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยนะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นโคมแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ใส่แทนของเดิมนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาก็เป็นชุดครอบฝาท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีสปอยเลอร์ด้านบนมาด้วยนะครับ ตัวสปอยเลอร์นะครับจะเป็นทรงแบบ ducktail นะครับ อันนี้ก็สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ aerodynamic ด้วยนะครับสำหรับสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ ลงมาก็จะเป็นตัวครอบฝากระบะท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ตัวฟอนต์ FORD เป็นสีดำเงาให้เข้ากับตัวรถนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาท้ายชิ้นใหญ่นะครับที่ติดเข้าไปเลยนะครับ ติดครอบทับฝาท้ายเดิมนะครับ คันนี้นะครับก็เปลี่ยนกันชนเหล็กให้เป็นของ จี ดี ดี นะครับ ตัวกันชนตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ลูกค้าก็สั่งทำสีได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับห่วงตัวนี้นะครับ มีไฟถอยมาให้ด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์ที่มีมาในรุ่น XLT สี่ จุดนะครับ ก็จับใส่กับกันชนนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติทุกตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงบันไดขึ้นก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สองป้ายทะเบียนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ คอมเมนต์สอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปที่ผมลงใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่า อี พี หน้านะครับผมจะเอารถยนต์ Ford คันไหนมาให้ดูนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ